รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ที พี ไอ ไบโอแซน ดับกลิ่น ปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรายังอยู่กันที่ The Salaya Leisure Park กันค่ะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครปฐม จากครั้งที่แล้วที่เราได้คุยกับพี่หน่อย ผู้บริหารของที่นี่ และพาเข้าชม cave show กันแล้ว วันนี้มาก็ยังคงเที่ยวอยู่ในบริเวณวาริมันตราไทยโซนค่ะ ที่จะบอกเล่าเรื่องราววิถีไทย ผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อป และเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของโขนกันนะคะ ซึ่งอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์หนุมานนคร จะเป็นอย่างไรนั้นตามมามาได้เลยค่ะ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
โอ้โฮสวยมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับ
น้องอ้ำใช่ไหมคะ โอ้โฮคุณผู้ชม วันนี้น้องอ้ำจะมาให้ความรู้ในห้องนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าห้องนี้ใครเห็นแล้วก็รู้เลยว่าเป็นห้องอะไร เป็นห้องโขน
ครับผมใช่เราส่วนมากเนี่ยทุกคนจะคิดว่าเป็นห้องโขนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีชื่อเรียกด้วยนะครับผมเราจะเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หนุมานนครเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราเนี่ยได้รวบรวมเอาหัวโขนหรือศีรษะโขนเนี่ยมารวมไว้ในที่นี้นะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าหัวโขนบางบางศีรษะเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เคยผ่านการแสดงมาแล้วด้วยเคยใช้การแสดงมาแล้วซึ่งในนี้เนี่ยฮะเราก็จะมีหัวโขนหลายๆประเภทเลยนะฮะก็คือเป็นตัวละครของอ่าในเรื่องรามเกียรติ์มีหลายๆตัวเลยนะฮะ
อืม อืมๆ ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้ฮะอย่างชั้นชั้นทั้งสามชั้นนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะมีการแบ่งแยกด้วย
ค่ะ
อย่างชั้นบนสุดนะฮะใช่
สมมุติชั้นบนสุดค่ะ
อย่างชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นชั้นของศีรษะของเทพเจ้าพระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมนะฮะพระพิฆเนศพระพิราพนะครับก็ถือเป็นเทพชั้นสูงเลยแล้วก็ไปอยู่บนชั้นสูงแล้วก็อย่างรองลงมานะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นตรงกลางก็จะเป็นศีรษะของพ่อแก่ฤาษีนะครับซึ่งเป็นบรมครูทางด้านศิลปะแล้วก็นาฏศิลป์ไทย
อืม อันนี้แหละค่ะใช่ค่ะ อื
นะครับผมและอย่างทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์อย่างฝ่ายทางนี้ก็จะเป็นฝ่ายธรรมะก็คือมีพระรามพระลักษณ์แล้วก็หนุมานทางฝั่งนี้เป็นฝ่ายอธรรมก็คือเป็นทศกัณฐ์พิเภกแล้วก็กวางทองนะฮะแล้วก็ส่วนทางด้านล่างนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ
ม ค่ะ ธรรมะ ทศกัณฐ์ อืม ยังไงคะ เป็นไฮไลต์ยังไงคะ
ก็คือว่า ของเราเนี่ยนะฮะ จะเป็นการจำลอง
ค่ะ
จำลองจากหัวโขนจริงๆเลยอย่างเช่นอันนี้ฮะถ้ามองเผินๆเนี่ยเราจะเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันมาจากศีรษะโขนจริงเลยแต่จริงไม่ใช่
เออเออเออ
เราทำเป็นรูปแบบหน้ากาก
อ๋อ
เพื่อให้ น้องๆหรือผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถหยิบมาถ่ายรูปเล่นได้แบบนี้
ค่ะ ถ่ายรูปได้อืม
แล้วก็นอกจากที่ผู้ที่สนใจเนี่ยจะได้เข้ามาชมความงามของหัวโขนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเราก็ได้ให้ความรู้เรื่องกับที่มาที่ไปของการทำหัวโขนด้วยว่ามีที่มาที่ไปเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยชมโขนมาแล้วแต่ว่าอยากจะทราบว่าเอ๊ะไอ้ที่มาที่ไปหรือวิธีการทำหัวโขนที่ออกมาอย่างสวยสดงดงามที่เราได้เห็นบนเวทีเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อ อืม ค่ะเขาทำกันยังไงอ่ะที่นี่เขามีการจำลองให้พวกเราได้ดูด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่
ใช่ครับผม ใช่มีการจำลองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เชิญ
วิธีการหรือกรรมวิธีเนี่ยมันจะผ่านหลายขั้นตอนมากๆนะแต่ว่าของเราเนี่ยเราเอามาทำเป็นพอสังเขปให้เข้าใจกัน
น้องอ้ำเลยค่ะ อืม อ่า
นะครับผมอย่างอันแรกเลยก็จะเป็นการอ่าการปั้นหุ่นทำพิมพ์หรือถอดพิมพ์
อืม
อย่างนี้ที่พี่เห็นเนี่ยคือจะเป็นในรูปแบบของเป็นเหมือนเป็นแม่พิมพ์
ค่ะ
ของหัวโขนนะฮะซึ่งจะมีทั้งแม่พิมพ์ทั้งตัวยักษ์แล้วก็ตัวลิงแต่ว่าในตัวอย่างที่เอามาโชว์เนี่ยจะเป็นของตัวลิง
อืม อืม
นะครับผม พอเราได้เป็นตัวแม่พิมพ์มาปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะทำการพอกหุ่นเราจะใช้กระดาษนะฮะแล้วก็ใช้กาวเป็นกาวแป้งเปียกมาพอกรอบๆเจ้าตัวแม่พิมพ์ซึ่งจะคล้ายๆกับถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนเปเปอร์มาเช่ฮะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
พานรอบตัวหุ่นมีความหนาพอสมควรเพื่อว่าเวลาสวมใส่เนี่ยจะมีจะได้มีความแข็งแรงแล้วก็ใช้กาวแป้งเปียกที่อ้ำบอกเมื่อสักครู่นะฮะทาทับพอกทาทับพอกไปเรื่อยแล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งพอแห้งปุ๊บเราก็จะเริ่มทำการผ่าหุ่น
ค่ะ ค่ะ ทาทับ อืม ผ่าหุ่น
ซึ่งเราจะทำการผ่าจากด้านหลังออกจากตัวแม่พิมพ์เนี่ยฮะ
ค่ะ
แกะเจ้าตัวกระดาษเนี่ยออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการเย็บให้มันเรียบร้อยเพื่อเข้าเข้าหุ่นให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการวาดโครง
ค่ะ อา อืม นี่ตอนนี้ก็จะเป็นวาดโครงแบบนี้
ใช่เริ่มเป็นวาดโครงเป็นเริ่มเป็นโครงแล้วนะฮะ
อ๋อ
พอมาถึงขั้นตอนที่สี่อันนี้ก็จะ
อันนี้ก็จะมีความละเอียดนะใช่ไหมคะ
เริ่ม มีความละเอียดขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นการตีลายประดับลายนะฮะ
ความเยอะ อืม
ดินที่เราเห็นเนี่ยในทางวงการของทางการทำหัวโขนเนี่ย
ค่ะ
เราจะเรียกว่าเป็นดินสบู่จะสังเกตได้ว่ามันจะคล้ายๆกับก้อนสบู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็สังเกตได้ว่าในตัวดินสบู่เนี่ยจะมีลวดลายไทยแบบหลายอย่างเลยลวดลายแตกต่างกันวิธีใช้เนี่ยใช้ยังไงก็คือเราจะใช้ดินเหนียวหรือดินญี่ปุ่นเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
แปะลงไปในตัวลาย
อืม
นะครับแปะลงไปปุ๊บเราก็จะใช้เจ้าตัวไม้เล็กๆเลยครับ
ค่ะ
แงะไอ้เจ้าตัวลายที่เจ้าตัวดินนะฮะที่แปะลงไป
ดินอ่า
ดึงออกมาปุ๊บแล้วก็มาวางเนี่ยครับ
แล้วค่อยมาวางทีละอันทีอันเนี่ยนะคะ
ใช่ เนี่ยครับอยากจะบอกว่าแต่ละหัวเนี่ยคือถ้าเอาแบบที่
อืม ค่ะ
ตั้งใจทำจริงๆเนี่ยสองเดือนขึ้นไป
สองเดือน
กว่าจะเสร็จมาเป็นหัวหนึ่ง
นั่นน่ะสิคะ
นะฮะ
เพราะว่าดูจากลักษณะแล้ว คือคุณผู้ชมก็จะได้แต่ละอันแต่ละอันแล้วก็มาแปะเรียงกันความสมมาตรอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็สำคัญมากด้วย
ใช่ ต้องมีความละเอียดอ่อนแล้วก็แบบว่าต้องใจรักจริงๆนะฮะเพราะหลังจากที่เรา
อืม อืม
ลงลวดลายบนหัวแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเลยนะฮะ
ค่ะ นี่ขั้นตอนนี้เลยสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะ
สีสันมาแล้วนะครับผม ครับผมในวงการเรานะฮะเราจะเรียกว่าเป็นการลงรักปิดทอง
อืม
นะครับผมลงรักปิดทองสีที่เราใช้เนี่ยฮะเราจะเรียกว่าเป็นสีไทโทน
ค่ะ
สีไทโทนเนี่ยหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้สีไทโทนเนี่ยมันคืออะไร
อืม
เราลองนึกง่ายๆนะฮะเราสมมุติว่าเรานึกถึงสีแดง
ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่าสีแดงมันมีสีเดียว
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยสีไทโทนเนี่ยอย่างแดงเนี่ยมันมีแดงหลายแบบ
อืม
แดงชาติแดงกำมะหยี่แดงเลือดนกแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อา แดงเลือดหมู
ใช่อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสีไทโทนซึ่ง
อืม
พอนึกถึงสีแดงปุ๊บเนี่ยคนก็จะคิดว่ามีแค่สีเดียวแหละแต่จริงๆแล้วถ้าในสัตว์ของเราเนี่ยมันมีแดงหลายแบบ
อา อืม
มากๆและอย่างการลงทองเนี่ยเราก็ใช้ทองคำเปลวทั่วไปเลยอย่างที่เราเห็นก็คือเป็นทองที่เราใช้ปิด
ค่ะ ปิด
พระพุทธรูปนะครับผมและที่สำคัญเลยสังเกตได้เห็นนะเราจะมีปีกแมลงทับด้วย
อา อ๋อ นี่ไง ใช่ไหมคะ
ใช่ปีกแมลงทับครับหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะไอ้เจ้าปีกแมลงทับเนี่ยเอามาใช้ทำอะไร
นั่นน่ะสิคะ
ใช่เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยฮะอ้ำจะขอย้อนไปถึงสมัยโบราณกาลเลยคือว่าในสมัยก่อนเนี่ยพวกเพชรพวกพลอยเนี่ย
ได้เลยค่ะ อืม
มันเข้ามาในในในประเทศของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแล้วด้วยความที่ภูมิปัญญาของคนไทยสมัยก่อนนะฮะเขาก็จะมองอะไรที่เป็นวัสดุอะไรจากธรรมชาติเนี่ยที่มีสีสันสวยงาม
อืม สวยเหมือนเพชรเหมือนพลอย อะไรอย่างงี้
ใช
ใช่ไห่มคะ
เขาก็เลยเนี่ยนึกถึงเจ้าตัวแมลงทับซึ่งเราก็ทราบดีว่าไอ้เจ้าปีกแมลงทับเนี่ยมันมีสีสีเขียวสวยอย่างเงี้ย
อือ อืม ค่ะ สี อา
เราก็มาประดับบนศีรษะอะไรเงี้ยในนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นว่าไอ้เจ้าปีกแมลงทับเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนมาดูตรงนี้ครับนี่ครับด้านบน
อืม อ๋อ ว้าว โอ้ สวยจริง ใช่เลย
ใช่ เราจะใช้ปีกแมลงทับหมดเลยอันนี้จะเป็นศีรษะของพระอินทร์นะฮะเราจะเป็นทราบดีว่าท่านเนี่ยกายท่านจะสีเขียว
อืม อ
นะฮะ
ื
และอย่างนี้เนี่ยเห็นปีกแมลงทับอย่างด้านบนเนี่ยครับที่เป็นศีรษะชั้นของเทพเจ้าที่อ้ำให้ดูสักครู่เนี่ยฮะ
ม ค่ะ อ้อๆๆอืม
ทางยอดด้านบนเห็นไหมที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงนั่นคือเป็นปีกแมลงทับหมดเลย
ค่ะ เป็นปีกแมลงทับหมดเลย เพิ่งสังเกตนะคะเนี่ย
ถ้า <laughs> ถ้าถ้าไม่บอกก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะ
เออ ๆใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับและที่สำคัญนะฮะหัวโขนของเราเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกเนี่ยเราจะเป็นประเภทหัวโขนของการเอ่อสักการะหรือกราบไหว้บูชา
ค่ะ อา เป็นยังไงคะ?
ก็คือเนี่ยครับจะมีน้ำหนักที่จะค่อนข้างที่จะหนัก
อ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในทางการแสดงก็คือไว้ตั้งตั้งเอ่อไว้กราบไหว้บูชาสำหรับผู้ที่เรียนทางศาสตร์นาฏศิลป์ไทยหรือโขนเนี่ยฮะ
ืม อืม อา ค่ะ
และแบบที่สองก็คือเป็นไว้สำหรับแสดง
อืม
ซึ่งในลักษณะลักษณะของการแสดงเนี่ยคือจะมีศีรษะเบากว่า
อืม
แต่ว่านักลักษณะเบาเนี่ยจะมีเบาอยู่สองแบบนะครับเดี๋ยวลองให้จับดูนะครับอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร
ก็หนักอยู่หนักอยู่เหมือนกันนิดหนึ่ง
อันนี้เนี่ยเราทำมาจากเรซินครับหัวนี้ครับผมแล้วก็อย่างส่วนหัวนี้อ่าเดี๋ยวให้ลองจับ
อืม สวยมาก โอ๊ย ถ้าถ้าแบบนี้เบาเลย
อันนี้จะเบา อันนี้เบาเพราะว่าทำมาจากกระดาษแบบในตัวโชว์เนี่ยครับ
เบาเลย อ๋อที่ตัวโชว์อย่างงี้นี่เอง
ใช่ครับแล้วก็ความแตกต่างนะครับระหว่างศีรษะที่ใช้บูชากับศีรษะที่ใช้แสดงที่เห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
นะครับก็คือ เราจะมีการเจาะตา
อ่า
เจาะตาเพื่อที่ผู้แสดงเนี่ยเวลาสวมเนี่ยจะได้มองเห็น
ก็จะได้มองเห็น
ใช่ครับ แล้วนอกจากที่จะเจาะตาแล้วเนี่ยเราจะมีการเจาะปากด้วย
ค่ะ
หลาย ๆ ท่านสงสัยว่าทำไมเราถึงเจาะปาก
ไว้หายใจเหรอคะ
อ่า หลาย ๆ ท่านคิดเหมือนกันว่าใช้หายใจหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคำตอบมันคือว่า ในสมัยก่อนเนี่ยครับผู้ที่แสดงเนี่ยศีรษะศีรษะของผู้ที่แสดงกับหัวโขนเนี่ยบางคนอาจจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยศีรษะเล็ก แต่หัวโขนเนี่ยจะใหญ่กว่าศีรษะ
อืม อืมอืมอืม
พอเวลาสวมไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความหลวมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วมันเกิดปัญหาโดยที่ว่าอย่างผู้ที่แสดงเป็นตัวยักษ์หรือตัวลิงเนี่ยเวลาที่เขาหันเนี่ยครับอย่างบางคนถ้าคนไหนที่เออศีรษะเล็กอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอหันปุ๊บอะพอหันกลับปุ๊บแบบหน้ามันไม่ตาม
หันปุ๊บ อ่าหน้าเอ๊ะทำไมหน้ายังหันอยู่อะไรอย่างงี้
หน้ามันไม่ตามหน้าเราใช่ ใช่ครับก็เลยเราก็เลยครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะฮะก็เลยได้ความคิดโดยการที่ใช้ไม้เล็กๆครับและ
ค่ะ
ลักษณะคล้ายกับไม้จิ้มฟันนะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวด้ายครับพันรอบไม้จิ้มฟันตรงกลาง
อืม อืม
พอพันปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าตัวด้ายเนี่ยมันก็จะทิ้งยาวระดับนี้
ค่ะ ทิ้งค่ะ
เราก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวด้ายนะครับ
ได้
ทิ่มเข้าไปในรูนี้
เอาตัวได้ที่ไม่รู้
ทิ่มเข้าไปแล้วก็ด้ายเนี่ยมันก็จะ
ห้อยมาตรงนี้
ออกมาระดับนี้
ค่ะ
แล้วพอทิ่มปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวไม้ที่บอกว่า
ไอ้ตัวไม้ล่ะคะมันจะอยู่ตรงไหน
มันก็จะขึงอยู่ตรงนี้ไว้
คือตรงนี้
ขึงเจ้าตัวด้ายไว้
ค่ะ
แล้วพอผู้แสดงสวมเนี่ยเขาจะคาบอม
คาบ
ด้ายไว้ในปาก
โอ้
ใช่ครับเพื่อที่เวลาหัน
ก็ก็เหนื่อยอยู่สิคะ
ใช่เพื่อที่เวลาหันเนี่ย
จะได้ตามเรา
หน้า จะได้ตามตามหน้าของเราและที่สำคัญเลยที่ว่าทำไมถึงต้องเจาะปากเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยชมโขนอย่างตัวลิงอย่างเงี้ยเขาจะมีการตีลังกา
โอ้ อ่าอ่าอ่าใช่ค่ะ
มีการตีลังกาอะไรต่างๆนานาทั้งนี้เนี่ยเพื่อ save นักแสดงด้วยว่าเวลาตีลังกาเนี่ย
อืม
ศีรษะมันจะได้ไม่หลุดช่วงที่เวลาตีลังกานั่นเอง
อืม โอ้ต้องไอ้นี่สติดีด้วยนะเพราะคุณต้องต้อง
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ต้องเหมือนจะต้องงับตัวได้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ต้องอมต้องต้องคาบต้องคาบไอ้เจ้าตัวด้ายตลอดเวลา
อ
ซึ่งผู้แสืดงเอ่อตัวยักษ์หรือตัวลิงเนี่ยเขาจะต้องมีความเอ่อช่ำชองแล้วก็มีความชำนาญในการการแสดงด้วยซึ่งอยากจะบอกว่าการแสดง้โขนเนี่ยถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยทำไม่ได้
ม อืม โอ ก็ไม่ได้ใช่
ใช่ครับ
โอ้คุณผู้ชมอันนี้ก็มาได้รับความรู้เชิงลึกนะคะจากน้องอ้ำด้วยนะคะแล้วก็ชุดล่ะคะ
<chuckles> ครับ อ๋อเครื่องแต่งกาย
ชุดนิดนึงดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็เราเห็นแบบว่ามีการใส่ที่หุ่นอยู่แล้วนะคะ
อ่าได้ครับ เครื่องแต่งกายของเรานะครับเอ่อเครื่องแต่งกายโขนเนี่ยจะเป็นการแต่งกายเลียนแบบจากพระมหากษัตริย์นะครับผมเพราะว่าตัวละครส่วนมากเนี่ยจะเป็นตัวละครกษัตริย์อย่างรามเกียรติ์อย่างพระรามทศกัณฐ์อย่างนี้เนี่ยครับแล้วก็สังเกตได้ว่าเครื่องแต่งกายเราจะเรียกว่าเป็นเครื่องแต่งกายแบบยืนเครื่องนะครับผมการแต่งกายของเราเนี่ยจะไม่มีซิปนะฮะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า
จะเป็นการเย็บหมดทุกอย่าง
เย็บหมดเลยอ๋อตอนที่ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เย็บเย็บเย็บเลยเย็บนะตรงนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ และหลายท่านจะถามว่าทำไมไม่เป็นซิปล่ะทำไมไม่เป็นสำเร็จล่ะเพราะว่านักแสดงแต่ละท่านเนี่ยสรีระเนี่ยหุ่นเขาจะไม่เหมือนกัน
เออ อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยเราก็ต้องมีการเย็บให้เข้ากับรูปร่างของนักแสดง
ม อ๋อ
อย่างที่เห็นเนี่ยฮะเนี่ย สังเกตชัดๆได้เห็นได้
ใช่ค่ะ
เย็บหมดแล้วอย่างเวลานุ่งผ้าก็เป็นนุ่งสด
ชัดมาก
นุ่งผ้าสดนะครับ ไม่มีแบบว่าเป็นผ้าสำเร็จ
เป็นแบบสำเร็จสวมมา
ใช่ คือการแต่งกายของโขนทุกอย่างเนี่ยจะเป็นงานมือหมดทุกอย่างเลย
ไม่มี มือหมด
ครับผม
โอ้กว่าจะแสดงได้เนี่ยคุณผู้ชม
ก็ ใช้เวลาแต่งตัวนี้หนึ่งชั่วโมง
โอ้โห
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งตัวตัวต่อหนึ่งตัวแสดง
อืมตัวหนึ่งตัวโอ้อันนี้ก็เลยดูจากลักษณะแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่หัวจนจรดเท้าหรือว่างานศิลปะต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเห็นคุณค่าถ้าเกิดคนที่ได้มาศึกษาเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าโอ้โหกว่าจะได้เนาะแล้วก็ในการสืบสานต่างๆด้วยคนที่จะทำต่อเนี่ยก็ต้องใจรักมากๆเพราะว่า
นะครับ ใช่ ใช่ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับ เพราะว่าองค์การยูเนสโกนะครับก็ได้ลงบันทึกไว้ว่าศิลปะโขนของเราเนี่ยเป็นนาฏกรรมชั้นสูงที่ไม่สามารถจับต้องได้
ใช่ค่ะ โขน อื
นะครับ
มอ่านี่ก็เชื่อได้ว่าใครที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยก็คือลึกซึ้งอย่างแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นที่วันนี้น้องอ้ำมามอบให้กับพวกเรานั่นเองนะคะแล้วก็ไหนๆเราก็มาแล้วนะคะคุณผู้ชมขาวันนี้เดี๋ยวม้าจะโชว์ฝีมือของการเรียกว่าเป็นการเพ้นโขน
ครับ เพ้นหน้ากากโขนครับซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมเวิร์กช็อปของทางวาริมันตาไทโซนของเรา
เพ้นหน้ากากโขน เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าม้าเนี่ยจะทำได้สวยเหมือนในแบบหรือเปล่านะ <laughs> เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวตามมาไปทำกิจกรรมการเพ้นหัวโขนกันค่ะ
นะครับ <laughs> ครับผม ครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ฐานกิจกรรมเกี่ยวกับการทำผ้ามัดย้อมนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้น้องอะตอมนี่แหละค่ะจะพามาทำกิจกรรมที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ของเราก็มีกิจกรรมมัดย้อมเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาก็มีด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ มีเหมือนกันครับ
อ่ามีเหมือนกันเลยนะแต่ว่าที่นี่เขาก็จะมีแบบว่าตัวอย่างนะคุณผู้ชมเราจะเห็นได้ว่ามีตัวพืชผล
ใช่ครับตรงเนี้ยของเราอะนะครับ
ใช่ไหมพืชผลตรงนี้
มันจะมีเปลือกไม้นะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีขมิ้นนะครับ
ค่ะ
อัญชัน หรือเปลือกมังคุดตรงนี้นะครับจะเป็นสิ่งธรรมชาติเลย
อืม
แล้วก็ไม่มีสารพิษ
อ๋อ
อ่า ในการใส่ด้วยไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยครับกับผิวร่างกาย
อยากอยากให้เป็นเปลือกมังคุดนี่สีมันจะออกมาประมาณไหนคะ
เปลือกมังคุดจะเป็นสีนี้เลยครับ
อ๋อ นี่เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูสี อันนี้ก็สีเปลือกมังคุดใช่ไหมคะแล้ว
ครับผม
แล้วอันนี้อะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นสีอะไรคะ
อันนี้อันนี้จะเป็นแก่นฝาดครับ
อ๋อ นี
จะเป็นตัวนี้เลยครับ
่อ๋อ นี่อย่างนี้ สีเขาเป็นอย่างนี
ครับผม
้ สีเหลืองนี่นะคะ
สีเหลืองจะเป็นขมิ้นครับ
ให้คุณผู้ชมดู อันนี้เป็นขมิ้น
ครับผม
เหลืองมาก ฝั่งนี้อะคะ ถ้าเป็นสี
อัญชันครับ
อันนี้จะเป็นอัญชันคุณผู้ชม สีก็ไม่ได้แบบม่วงจ๋าเนาะ
ใช่ครับ อัญชันน่ะเวลาสกัดออกมาแล้วอะ เวลาเราเห็นน้ำอย่างเงี้ยครับ
ก็จะแบบ
บางทีมันเป็นสีเข้มแต่พอ
อ่า
เราเอา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาจากน้ำแล้วอะครับ
เออ
คือสีอัญชันจะเป็นสีที่อ่อนแอที่สุด
อืม
นะครับ เวลาจะเจอ เจอแดดหรือเรามีการซักนะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ สีจะเขาจะเริ่มจางลง
อ๋อ
ครับผม
นี่นะคะ แต่ว่าในวันนี้ที่น้องอะตอมจะให้พี่ม้าทำ
ครับผม
ก็เน้นเป็นที่สี
จะเป็นสีขมิ้นครับ
สีขมิ้น ที่นี่เขาก็จะมีการสอนมัดในแต่ละลายด้วย
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวเราดูจากลายนี้ก่อนละกัน ลายนี้ง่ายไหมคะ
อันนี้ก็คือจะเป็นลายดอทนะครับ
อืมลายดอท
ลายดอทก็คือจะเป็นการขยุ่ม
ขยุ่ม
ผ้าขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มัด
มัดเลย
มัดข้อเดียว
ข้อเดียวนะคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะ แล้วถ้าเป็นอันนี้คะ
ถ้าอันนี้
อันนี้สวยอะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราจะเป็นลายสับปะรดหรือตาสับปะรดนั่นเอง เราก็จะขยุ่มขึ้นมา แล้วเราการรัดหนังยางเนี่ย เราจะรัดเป็นสองข้อหรือสามข้อ
สอง อ๋อ
สองถึงสามข้อก็ได้แล้วแต่
ก็จะเกิดเป็นลายอย่างนี้
ถูกต้องครับ แล้วแต่คุณพี่ในการ
อืม
ในการจินตนาการใช่ครับ
ในการที่เราจะยังไงก็ได
แล้วก็ในการมัด
้ อ่ะ งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขอ พาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าสู่กิจกรรมกันเลยนะคะก็อุปกรณ์อย่างที่เราเห็นตั้งแต่
ได้ครับ อ่ะอุปกรณ์เลยนะครับ ก็คือจะเป็นสีนะครับ
ค่ะ สี
จากธรรมชาตินะครับตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็มี
ก็จะเป็นหนังยาง
หนังยางเพื่อไว้รัดเลย
เพื่อเอาไว้รัดเลยครับผมแล้วก็จะเป็นผ้า
ขึ้นลายต่างๆค่ะ
นะครับ ผมแนะนำผ้านี้ต้องเป็นผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายค่ะ
นะครับถึงจะสีธรรมชาติตรงเนี้ยมันจะติดทนนะครับผม
อืม
แล้วก็น้ำนะครับ จริงๆแล้วนะครับ การ การที่จะทำเนี่ยครับเริ่มต้นเลย
ค่ะ
หลักการเลยคือผ้าเนี่ยเราต้องผ่านการต้ม เพื่อเอาคราบแป้ง
ค่ะ
หรือจะเป็นคราบน้ำมันต่างๆที่เขาการผลิตผ้าออกมาเนี่ยครับ
อา
ให้ออกไปก่อนให้สะอาดนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้ของเราได้ผ่านการต้มเรียบร้อยแล้วนะครับพอต้มเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วเรานำผ้าเนี่ยครับ ก็คือลงไปแช่น้ำได้เลยเอาไปซักขยำแล้วบิดให้หมาด
ค่ะ ลงไปแช่น้ำ อืม เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาแล้วก็น้องอะตอมเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงมือมัดย้อมของพวกเรากันนะคะตอนนี้เล็งลายไว้แล้วก็คือลายนี้เลยนะคะ
ได้ครับ
มาค่ะ
ครับผม
หยิบผ้าเขาก่อน
ลำดับแรกเลยนะครับ ก็คือผ้า
พี่ต้องเอาผ้าจุ่ม
ใช่ครับ จุ่มน้ำนะครับ
จุ่มในนี้ก่อน
ทำการเหมือนซักเลยครับ
ซัก
แล้วบิดให้หมาด
นี่สวยมากเลยนะคะคุณผู้ชม ยังยังไม่ทันได้ทันจุ่มเลยนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการ
การเอาเอาลงไปต้มครับ
เอาลงไปต้ม ต้มนานไหมปกติอะ
ตรงตรงนี้แล้วหลักการแล้วนะครับมันเป็นสีธรรมชาตินะครับเราใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีบางทีแล้วแต่ท่านแต่ว่าผมแนะนำให้ สิบห้า นาที
สิบห้านาทีอ่ะ
ครับผมขออนุญาตเปิดนะครับ
ได้เลยค่ะ ฟึบ ว้าว ตอนนี้เรารอครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะสีเขาก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
เหลืองมาก
เหลือง
อืม อุ๊ย ได้กลิ่นขมิ้นเลย
หอมใช่ไหมครับ
อืม เรียบร้อย
ต่อไปเลยเราก็จะมาแช่นะครับก็คือน้ำส้มสายชูถ้าเราแช่น้ำส้มสายชูไปแล้วมันจะมีอาเอ่อปฏิกิริยาเปลี่ยน
มันจะไปกี่อย่างมันอืม
ครับผมมันจะเปลี่ยนให้เป็นสีสว่างนะครับเราแช่ตรงนี้นะครับก็คือ สามถึงห้า นาที
อุ๊ย เรียบร้อย อุ๊ย สวยงาม อุ๊ย สวยงามเหมือนเบ้าหน้า
<laughs>
<laughs> น้องมองเลย นี่ค่ะคุณผู้ชม น่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ย ได้ลายสวย ถูกใจมากเลย นี่นะคะ สีเหลืองสดใสมากๆเลย นี่ก็ลองทำกันดูนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่มารัดสองชั้น สองชั้น อันนี้รัดแบบชั้นเดียวนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้นั่นเองนะคะ ฐานกิจกรรมนี้เหมาะกับเด็กๆอืม
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กได้และอาชีเอ่อและเอ่อกิจกรรมตรงนี้นะครับสามารถเอาไปต่อเป็นอาชีพได้ด้วย
ค่ะ โอ
นะครับปัจจุบันนี้ก็คือหลายท่านมากที่มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็เอาไปต่อเป็นอาชีพครับเป็นรายได้เสริม
้ เนาะที่มารู้อ๋อ อืม ก็เป็นพวก อ่า ประเภทมัดย้อมทั้งหมดเลยใส่สวยๆ
ถูกต้องครับ
สีสันสดใสนั่นเองนะคะ อ่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องอะตอมด้วยนะคะ ที่พาพี่มาทำกิจกรรม
ยินดีครับ
ฐานนี้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นไงกันบ้างสำหรับการพาคุณผู้ชมนั้นมาเที่ยวแบบใกล้กรุงเทพนะคะ ที่ The SALAYA Leisure Park แห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยจะตอบโจทย์นะคะ ได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆ ตั้งแต่น้องๆหนูๆตัวเล็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาน้องๆเนี่ยมาทำกิจกรรมได้ เพราะว่าในแต่ละกิจกรรมนั้นสามารถที่จะฝึกจินตนาการของพวกเขาได้ ที่สำคัญเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม แต่ละฐานกิจกรรมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง คุณก็สามารถที่จะได้ผลงานกลับไปด้วย อย่างวันนี้มาก็ เรียกได้ว่าทำหมดทุกฐานกิจกรรมเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาก็อย่างที่บอกค่ะ ประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะ แล้วก็นอกจากนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าฝากน้องๆหนูๆเอาไว้กับทีมงานก็ได้ คุณจะเข้าไปสปาหรือว่าจะไปนั่งทานข้าว ไปนั่งตามคาเฟ่ในแต่ละชาติก็ได้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะมารับประทานอาหารตอนคืนนะคะ อย่างที่เราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศด้วยนะ เพราะว่าที่นี่นะคะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนั่งทานข้าวที่เป็นประสบการณ์ใหม่ มีแสงไฟแล้วก็ดนตรีให้ฟังเบาๆโอ้ยสวยงามมากๆเลยเพลิดเพลินกันไปนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะออกดงออกเดทก็มาที่นี่กันได้เลยค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าครบจริงๆนะคะคุณผู้ชมเที่ยวแบบตลอดทั้งวันได้เลยนะ คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเบื่ออย่างแน่นอน หรือว่าแม้แต่เป็นวัยรุ่นค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าสาวๆหนุ่มๆแต่งตัวจัดเต็มมาได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ทุกมุมคุณสามารถที่จะถ่ายรูปได้ เพราะว่าคาเฟ่ที่นี่หรือว่าในแต่ละมุมแต่ละฉากเนี่ยเขาจัดได้อย่างสวยงามมากๆเลย ถ่ายรูปแล้วแล้วก็ไปลงคอนเทนต์กันด้วยละกันนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดกันแล้วค่ะคุณผู้ชมครั้งหน้าพวกเราจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยละกันรับรองเลยว่าสนุกที่สำคัญคือได้รับความรู้กันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้มาแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ